เรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ครั้งนี้จบจริงใช่หรือไม่ ลองมาเช็คไปพร้อมๆกันนะคะ เป็นการทำนายโดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ดูดวงเพื่อเป็นแนวทางแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ทีนี้เรามาดูสิว่า เรื่องราวครั้งนี้นะคะ ที่เรากับเขาจบกันเนี่ย จะเป็นการจบจริง หรือว่าจะมีโอกาสได้กลับมา ปรับความเข้าใจกัน เดี๋ยวเราเลือกไพ่สักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาฟังคำทำนายไป พร้อมๆกันนะคะ ต้องขอเซ็นเซอร์ไพ่ดูนิดนึงนะ โอเค การจบครั้งนี้นะคะ ดูเหมือนว่าอาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นตัดจบตัดขาดกันไปจริงๆ สิ่งที่หมอมองเห็นนะคะ จากไพ่เจ็ดเหรียญเนี่ย พลังงานของไพ่เจ็ดเหรียญน่ะ จะพูดถึงในเรื่องของถ้าเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ดี มันมีปัญหากัน มันอาจจะเป็นช่วงเวลาดีๆ ที่เรากับเขาอาจจะต้องห่างกันไปก่อน แต่การห่างครั้งเนี้ยมันไม่ใช่ว่าเขาอยากห่างแบบไปแล้วไปเลย มันยังมีพลังงานของคนที่อยู่ในช่วงนิ่งคิดนะคะ เป็นช่วงที่อยู่ใน จังหวะเวลาที่เขาอยากจะถอยออกมาเพื่อทบทวนความสัมพันธ์ มันไม่ใช่ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะมีแต่ในด้านที่เป็นลบๆ สิ่งดีๆในตัวคุณอ่ะมันก็ยังมีอยู่ เพราะฉะนั้นน่ะเขาก็เลยยังเหมือนกับว่ายังมีความรู้สึกแบบเหมือนกึ่งทบทวนนะคะว่าจะเอายังไงต่อกับความสัมพันธ์นี้ แต่ในช่วงนี้มองว่าเขาอาจจะยังยังไม่พร้อมที่จะกลับมา ไม่ว่าการกลับมาในลักษณะที่ว่ากลับมาพูดคุยกัน กลับมาเคลียร์ใจกัน หรือกลับมาคบกันก็แล้วแต่ อาจจะเป็นช่วงที่เขาอ่ะ ต้องห่างออกไปเพื่อขอเวลาไปคิดทบทวน ในขณะเดียวกันอ่ะมันก็เป็นช่วงที่เขาคิดว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันเป็นไปได้ไหมที่จะกลับมาพูดคุยกัน หรือเขาควรที่จะ move on ออกจากตรงนี้แล้วก็ไปเปิดโอกาสใหม่ๆให้ตัวเอง นะคะ พลังงานของเขายังไม่มีพลังงานของการ เคลื่อนตัวเคลื่อนไหวในลักษณะที่ว่าเขาจะไปแล้วไปเลย มีแต่พลังงานของคนที่อาจจะเลิกลากันไปนะ แต่ว่าในฝั่งของเขาอ่ะอยู่ในช่วงที่ต้องการพักจากเรื่องรักเรื่องความสัมพันธ์ อาจจะไปโฟกัสเรื่องการงานการเงิน แต่ถ้าเป็นวัยเรียนมันก็จะเป็นในเรื่องของการโฟกัสเรื่องการเรียนการศึกษา แล้วก็ในช่วงนี้คนคนนี้เขาคิดในเรื่องของ การวางแผนมองไปยังอนาคตของเขามากกว่านะ บางคนเนี่ยกำลังวางแผนในเรื่องของการเดินทาง ถ้าเป็นวัยเรียนคือคิดในเรื่องของการไปเรียนต่อ ไปเรียนต่างประเทศ ถ้าเป็นวัยทำงานก็กำลังวางแผนในเรื่องของการพัฒนาตนเองเพื่อที่อยากจะโยกย้าย โยกย้ายการงาน ย้ายงานหรือสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ความรู้สึกของเขาคืออยากจะพักทุกเรื่องที่มันเป็นปัญหารบกวนจิตใจเขา รบกวนสมาธิเขา แต่ในเรื่องของความรู้สึกอ่ะ เขาก็ยังมีใจให้คุณ ก็คือความรักมันก็ยังมีเพียงแต่ว่ามันอาจจะลดลงไม่ได้เท่าเดิมนะคะ มันเหมือนมันเป็นช่วงที่เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์มันมาถึงจุดที่นิ่ง ถึงจุดที่อิ่มตัว ถึงแม้ว่าจะยังมีความรู้สึกดี แต่แน่นอนนะคะ มันก็ยังไม่ได้ มันก็ไม่เท่าเดิมเหมือนในตอนแรกๆนะคะ ทีนี้มาดูสิว่าแล้วเขาคิดจะทำยังไงต่อกับความสัมพันธ์นี้ มาดูนะคะว่าเขาคิดที่จะทำยังไงต่อกับความสัมพันธ์นี้หลังจากที่ห่างกันไปเพื่อคิดทบทวนแล้วอ่ะเขาจะทำยังไงต่อ สองถ้วย ก็อย่างที่บอกแหละว่าเขาก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณ ใบแรกคิดอยู่นะ ว่าจะกลับมาคืนดีกันไหมนะคะ อยากจะกลับมาในรูปแบบใดนะ อืม ขอดูสิบดาบสิ เจ็ดไม้ ปัญหามันก็จะเป็นปัญหาเดิมๆ ปัญหาเก่าๆที่ฝัง แล้วไม่เคยถูกแก้ไขนะคะ โอเค ไพ่ก็ไม่ได้แย่นะ อืม ขออีกใบ ค่ะ ก็มองว่าในความรู้สึกของเขาตอนนี้นะคะ เป็นอารมณ์ของคนที่คิดในเรื่องของการที่ว่าจะกลับมาหาคุณดี หรือว่าอยากจะไปเริ่มต้นใหม่ เปิดโอกาสใหม่ๆ ให้ทางเลือกใหม่ๆ ขอดูซิว่าสามดาบเนี่ยคืออะไร เจ็ดเหรียญ คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาอ่ะ ที่มันเป็นปัญหาสะสมนะคะ มันก็ทำให้ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณอ่ะ มันลดน้อยลงไปจริงๆนะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการกระทำซ้ำๆเดิมๆ จนทำให้เขารู้สึกไม่โอเคอะ ไม่พอใจหรือเสียใจหรือเจ็บปวดนะคะ มันเลยทำให้ใจอ่ะ ความรู้สึกที่เคยมีให้แบบในเริ่มต้นอ่ะ มาแบบเต็มร้อยอ่ะ ตอนนี้มันลดลงนะคะ แต่ก็ยังรักอยู่ แต่เพียงแต่ว่ามันไม่เท่าเดิมนะคะ ขอดูสิว่าเขาอยากจะไปเปิดโอกาสให้คนใหม่ๆหรือไม่ The Tower นะคะ ไม่ไม่เขายังรักคนเดิมอยู่ หกถ้วยอ่ะ ก็ยังคงเป็นคนเก่า คนเดิม คนที่เขารู้สึกผูกพัน คือตอนที่คุณกับเขามีปัญหากันน่ะ ทะเลาะกันหรือเลิกกัน หรือมันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นน่ะ ในตอนนั้นเขารู้แต่ว่าเขาอยากออกไปจากสถานการณ์นั้น ออกไปจากจุดที่เขาไม่สบายใจ แต่พอได้ห่างแล้วเขาได้ไปอยู่กับตัวเองแล้วอ่ะ เขาเริ่มที่จะคิดถึงคุณ เนี่ยไพ่หกถ้วยนะคะ ยังคิดถึงคนเก่า คนเดิมที่เขายังรู้สึกรักแล้วก็ผูกพัน แล้วเพราะอะไรในตอนนี้เขาถึงยังนิ่งเงียบอยู่ อ่ะ ขอดูซิ ไพ่ใบนี้มองว่ามันเป็นเวลาพักร้อน ไพ่ The Star เป็นอาการของคนที่เวลาที่เรารู้สึกเหนื่อย รู้สึกไม่สบายใจกับสิ่งต่างๆ เราอยากจะไปพักผ่อน เราต้องการเวลาไปฮีลใจตัวเองนะคะ มันเป็นการพักจากความสัมพันธ์มากกว่า มองว่ายังไม่ได้จบจริงนะคะ เพราะว่าเห็นแล้วว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเขารู้สึกโอเคมากขึ้น สบายใจมากขึ้น ถ้าจะต้องกลับมาเริ่มต้นอ่ะ เขาก็ยังอยากที่จะเริ่มต้นกับคนเก่ามากกว่า อืม จริงๆในช่วงนี้ที่ไม่มีคุณอ่ะ เขาก็รู้สึกคิดถึงนะ บรรยากาศมันก็ดูแบบเหมือนคิดถึงโหยหา เหน็บหนาว ตอนนี้มองว่าเขาต้องการใครสักคนหนึ่งอะ พลังงานของไพ่บอกว่าต้องการอ้อมกอดที่อบอุ่น ต้องการคนที่มาเติมเต็มความรู้สึกเขานะคะ ต้องการความรักความอบอุ่นความใส่ใจ แต่บางกรณีห้าเหรียญก็หมายถึงต้องการเงิน ต้องการคนช่วยเหลือ อาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่ก็ได้นะคะ ขอดูสรุปสิ มีโอกาสได้กลับมาคืนดีกันหรือไม่อะ มีโอกาสไหมมีโอกาสนะคะ ตอนนี้สิ่งที่คุณต้องทำคือไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องไปรบกวนเขา ปล่อยให้เขาได้อยู่กับตัวเอง คนคนนี้เวลาที่เขาได้ได้ปลีก ปลีกวิเวก ได้ไปอยู่กับตัวเอง ความเงียบจะทำให้ความคิดของเขาอ่ะคิดอะไรได้ดีกว่า คือไพ่ใบนี้จะเป็นอาการของคนที่ถึงแม้ว่าช่วงนี้เราจะไม่ได้คุยกัน มีระยะห่างออกมาแต่ว่าระยะห่างที่เกิดขึ้นน่ะมันมีความสงบแล้วมันทำให้เขาอ่ะคิดและทบทวนกับเรื่องราวต่างๆ เมื่อถึงเวลาหนึ่งอ่ะมันจะทำให้เขาอ่ะรู้สึกได้เองว่าเออเขายังอยากที่จะมีเรานะ เราก็ยังมีอะไรที่เขารู้สึกว่าน่าเสียดายน่าสนใจ แล้วเชื่อว่ามันจะมีการกลับมา ส่วนระยะเวลาของการกลับมานะจะอยู่ที่หกสัปดาห์ขึ้นไป นะคะ ไม่น่าจะเร็วกว่า หก สัปดาห์นะ เกิน หก สัปดาห์ขึ้นไป ถึงจะมีแนวโน้มที่เขาจะกลับมา บางกรณีอาจจะใช้เวลาห่างกันไปถึง หก เดือนเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็สิ่งที่คุณต้องทำก็อย่างที่บอกว่าไม่ ไม่ต้องพยายามไปดึงไปรั้งเขา เพราะคนคนนี้ตอนนี้ถ้าเขาอยู่ในโหมดที่อยากอยู่กับตัวเองอะ ถึงคุณจะพยายามไปดึงรั้งเขากลับมาเขาก็ยังไม่กลับ แต่เมื่อเขาคิดได้เองอะ เขาถึงจะกลับเข้ามาด้วยตัวเองนะคะ นี่ก็คือคำทำนายโดยรวม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ